ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาเอาใจสายอีโคคาร์กันบ้างนะคะ สายประหยัดประหยัดนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการผ่อนรถนะคะ งบที่ไม่เกิน สี่พัน มีไหม คันนี้ผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาททุกคนนะคะ เป็นรถตัว e-Sport Tech Nissan Almera e-Sport Tech เครื่อง พันสองร้อย นะคะ คันนี้ก็เป็นรถเกียร์ออโต้ สีน้ำตาลฉ่ำๆ สวยฉ่ำไม่เหมือนใครนะคะ เป็นสีหนึ่งที่น่าใช้และดูแลง่ายมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกคันนะคะ ในร้านนะคะ ออกรถกับพลอยก็จะใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอนภาษีพรบ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ ดูแลกันแบบพรีเมียมสุดๆเลย ออกรถให้ต้องเป็นเรื่องง่ายนะคะ มาเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ให้จบกันค่ะ นี่ค่ะ กระจังหน้าเท่ๆโครเมียมเลยนะคะ สีนี้เป็นสีสวยจริงๆทุกคนนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้แบบสนใจอะไรนะ แต่วันนี้ทำไมน้องสวยจัง <laughs> หรือว่าน้องได้ส่วนลด หกหมื่น บาทก็ไม่รู้นะนะคะ เครื่องยนต์นะคะ สามสูบนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เบนซินนั่นเองค่ะ ได้ล้อเดิม ล้อเดิมก็สวยแล้วนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีฮันคุกนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้างด้วยค่ะ มือจับโครเมียมค่ะ Used for Almera ตรงรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่า สำหรับด้านหลังนะคะนี่นะคะ รถก็สีน้ำตาลฉ่ำๆ ตัว e-Sport Tech นะคะ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ จะบอกว่าคันนี้ทั้งคุ้ม ใช้งานคุ้มแน่นอนนะคะ ได้รถที่แบบกว้างๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันมุมนี้บ้างนะคะ นี่เลยสวยฉ่ำจริงนะคะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกันว่าห้องสัมภาระนั้นกว้างขนาดไหนนะคะ กว้างแบบใส่ของได้จุใจมากๆ มาค่ะ มาดูกัน ภายในนะคะ ดูสิคะ กว้างที่สุดอะ กว้างมากๆ นะคะ ได้ คือได้พื้นที่เยอะจริงๆนะทุกคนนะคะ เดินทางกันแบบสบายๆ จุของภายในได้เยอะแล้วนะคะ มีน็อตเดิม ตะเข็บเดิม เมสอาร์คเดิมนะคะทุกคน เป็นรถเดิมๆนะคะ ตั้งใจคัดสรรมาให้แบบนี้เลย มาดูกันต่อสำหรับภายในนะคะ ภายในนะคะก็จะได้พื้นที่นะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารที่แบบกว้างมาก สบายๆเลย ครอบครัวขายาวตัวใหญ่นะคะ ต้องจัดเลย นี่มาพร้อมกับที่พักแขนและที่วางแก้วด้วยนะ ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะนะ นี่ค่ะ ให้ดูกันนะคะว่าชุดเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันเพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะจ๊ะ คันนี้ก็ได้พวงมาลัย multifunction ไม่ใช่สิ ได้พวงมาลัย เอส อาร์ เอส นะคะ ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ทุกคนนะคะ เป็น เอส อาร์ เอส คู่หน้ามาให้ด้วย กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้าตรงนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็น Almera e-Sport Tech เครื่องพันสองปี สิบเจ็ด ทุกคน ตรงกลางคอนโซลนะคะ เพื่อนจะได้ช่องแอร์นะคะ ที่แบบใหญ่กว้างแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างก็เป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ ช่องเสียบแผ่นซีดีจอแสดงผลนะคะ เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Media นะคะ ปิดเสียงตรงนี้ก็ได้นะคะ เปิด volume นะคะได้เลยค่ะ แอร์ปรับใช้งานง่ายๆค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ อย่าลืมกดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะคะ และนี่คือช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ จะมีพร้อมใช้งานตรงนี้แล้วนะคะ ภาษีพรบก็ต่อให้นะคะ ทุกอย่างคืออยู่ในแพ็กเกจ เก้าเก้าเก้า ทุกคนนะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ รถสวยๆ คุณภาพดีๆ จัดมาให้อีกหนึ่งคันค่ะ Almera e-Sport Tech นะคะ เครื่องยนต์พันสองปี สิบเจ็ด ค่ะ ราคาพิเศษวันนี้เลย ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดส่วนลดให้อีกทุกคนนะคะ หกหมื่น บาท ถ้าใครสนใจนะคะ ติดตามกันได้นะคะ เป็นเจ้าของกันได้ค่ะ ใครอยากจะผ่อนก็ได้นะคะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ สามพันแปดร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ ฝากกันด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ